สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาบอกสูตรนมผสมนะคะที่ใช้สำหรับการชงกาแฟหรือว่าเครื่องดื่มต่างๆนั่นเองค่ะให้มีความสะดวกรวดเร็วแล้วก็ลดขั้นตอนในการชงนั่นเองนะคะอีกทั้งยังช่วยให้รสชาติของคุณนะคะมีความคงที่อีกด้วยค่ะ โดยเป็นการผสมระหว่างนมข้นจืดและก็นมข้นหวานนะคะที่จะมีรสชาติหวานและก็มันไปพร้อมกันนั่นเองค่ะ สูตรนมผสมนะคะมีทั้งหมดสามสูตรด้วยกันนะคะสูตรที่หนึ่ง ใช้อัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งต่อหนึ่งค่ะใช้นมข้นหวานหนึ่งส่วนนมข้นจืดหนึ่งส่วนค่ะ สูตรที่สองนะคะใช้อัตราส่วนอยู่ที่สองต่อหนึ่งค่ะใช้นมข้นหวานอยู่ที่สองส่วนค่ะแล้วก็นมข้นจืดหนึ่งส่วนค่ะ สูตรที่สามนะคะใช้อัตราส่วนอยู่ที่หนึ่งต่อสองค่ะใช้นมข้นหวานหนึ่งส่วนนมข้นจืดสองส่วนเองค่ะ ทางร้านของเรานะคะใช้เป็นสูตรที่สองค่ะก็คือใช้อัตราส่วนสองต่อหนึ่งนะคะนมข้นหวานสองส่วนแล้วก็นมข้นจืดหนึ่งส่วนค่ะ